ยังมีอยู่นะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ของการขายนะครับ ส่วนเว็บไซต์ที่ใช้นะครับ จะมี ค่อนข้างที่จะหลากหลาย นะครับ ยกตัวอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างมา5เว็บ 5 เว็บนี้ เป็นเว็บไซต์ที่ เราไม่ต้องใช้พาสปอร์ตนะครับก็คือเราไม่ต้องไปสมัครพาสปอร์ตไปเสียตังค่าพาสปอร์ตเป็นหลักพันให้วุ่นวายนะครับตัวนี้สามารถใช้อีเมลของเรา ยืนยัน การสมัครสมาชิกได้เลยนะครับเพียงแค่เรามี Gmail มี Hotmail นะครับก็สามารถเข้าไปแล้วก็ สมัครเว็บไซต์เหล่านี้ได้เลยนะครับในวันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเว็บที่ผมใช้อยู่จริงๆนะครับก็คือเว็บระดับที่3นะครับมีชื่อว่า Big Stock นะครับไอตัวลงท้ายคำว่า Stock เนี่ยนะครับ มันจะเป็นคำลงท้ายของชื่อเว็บอื่นๆที่มีเอาไว้สำหรับดาวน์โหลดซื้อรูปภาพหรือว่ามีไว้สำหรับ เราอัปโหลดขายรูปภาพได้นะครับอย่างเช่น Shutterstock นะครับ Photostock อะไรพวกนี้นะครับมันจะสามารถ ถ้าลงท้ายด้วย keyword คำว่า stock ตัวนี้นะครับก็คือเว็บที่เกี่ยวกับ การขายนั่นแหละนะครับส่วนอันอื่นๆก็จะเป็นเว็บที่ สมัยก่อนนั้นผมไป search หาข้อมูลเพราะว่า อยากจะมีรายได้ใช้นะครับระหว่างเรียนก็เลยไปเจอเว็บเหล่านี้มาแล้วค่อนข้างรู้สึกว่าเป็นเว็บที่ ค่อนข้างดีที่สุดละนะครับในตอนนี้ ต่อไปนะครับ เราจะ เริ่มเข้าไปที่เว็บนะครับเราก็เปิด มานะครับ1อัน ทีนี้ตรงช่อง URL นะครับเราก็จะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับว่า big B B I G S T O C K Big Stock ตัวนี้นะครับถ้าพิมพ์ Big Stock ปุ๊บมันก็จะไปโผล่ของเขาเองนะครับ คนในวงการนะครับจะเรียกกันติดปากว่า Big Stock Photo นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การขายเวกเตอร์ขายวิดีโอขายรูปภาพภาพถ่ายของเราเนี่ยเราไปถ่ายปุ๊บเราก็สามารถเอามาลงขายได้นะครับ ทีนี้ เราจะเริ่มต้นสมัครนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ Big Stock Photo นะครับทีนี้ขึ้นมาแล้วนะครับหน้าเว็บของทุกท่านขึ้นมาแล้วเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับถ้าใครอยากจะเป็นคนไทยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับแต่ถ้าใครอยาก โกอินเตอร์หน่อยก็ใช้เป็น English นะครับ เบื้องต้นให้เราใช้เป็น ภาษาไทยก่อน นะครับเพราะว่ามันจะมีเมนูมีข้อสอบที่ต้องทำจริงๆนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับถ้าเราเลือกเป็นอังกฤษเนี่ยปุ๊บข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษ ยังไงก็สอบตกนะครับ <laughs> กดคลิกนะครับรอ เว็บประมวลผลนะครับก็จะเป็น ในส่วนของการ ที่เราจะปรับเมนูนะครับไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะครับปรับแค่เมนูเฉยๆบางอันนะครับ Bigstock สมัครแค่5วินาทีนะครับเราสามารถไปคลิกที่มุม ขวาบนนะครับสมัครง่ายมากแต่ขั้นตอนการส่งรูปเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะครับ พอกดคลิกสมัครปุ๊บเขาก็จะมีช่องให้เราใส่ อีเมลใส่รหัสผ่านนะครับนามสกุล ชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ปุ๊บก็กดโอเคได้เลยนะครับถ้าสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าสวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bigstock นะครับ เราก็สามารถปิดได้เลยนะครับ ทีนี้เขาจะล็อกอินให้เราอัตโนมัติเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น username ใหม่ของผมนะครับไม่ใช่อันเก่าที่ผมส่งรูปไปนะครับมันก็จะยังไม่สามารถส่งรูปเข้าไปได้ตอนนี้เราเป็น user ของผู้ดาวน์โหลดก็คือเรามีตังค์เต็มกระเป๋าเลยเราจะไปเอาเวกเตอร์ไปเอาอะไรจากในนี้นะครับเราก็สมัครบัญชีออนไลน์แล้วก็ไปคลิกเลือกรูปแล้วก็กดดาวน์โหลดรูปที่เขามีให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอคอยนะครับอีเมลที่เราใช้สมัครสำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องเอาอีเมลตัวนี้ไปพ่วงกับบัญชีพวก PayPal นะครับหรือว่า อะไร Book Bank อะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะรับเงินผ่าน PayPal เราจะไป เข้าสู่เมนูการเป็นช่างภาพนะครับการเป็นคนขายละ เราก็จะเข้าไปที่บัญชีของเรานะครับ บัญชีของฉันนะครับ มันก็จะเป็นภาษาไทยเนาะ บัญชีของฉันตัวนี้ครับอันแรกเลยที่มุมขวาบนนะครับสวัสดีแล้วก็ตามด้วยชื่อเราใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราเมาส์ไปชี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเมนูย่อยเข้ามานะครับเราก็เขียนไม่ใช่เขียนคลิกไปที่คำว่าบัญชีของฉัน หนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ มองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับจะมีเมนูคำว่าเข้าเป็นช่างภาพ ก็คือเราจะเป็น artist ละนะครับเราเป็นช่างภาพละนะครับเป็นนักออกแบบนะครับ ก็คือเราจะต้องไปยืนยันตัวตนก่อนว่าเราเนี่ย จะเป็นผู้ขายนะครับต้องผ่านการทดสอบ ก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะมีให้เราตั้งชื่อนะครับชื่อโปรไฟล์หรือว่านามแฝงนะครับ แล้วก็เอาเป็นชื่อเฉพาะของเรานะครับที่เราจำได้หรือว่าเอาเป็นชื่อ ชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ก็ได้นะครับ
เก่งมันสูงตาย
อันนี้ผมจะตั้งว่าทองก็พอนะครับ แล้วก็กดคำว่า ยอมรับนะครับทีนี้เนี่ยถ้าชื่อมันซ้ำเห็นไหมครับถ้าชื่อซ้ำปุ๊บเขาก็จะบอกเป็นเครื่องหมาย ตกใจด้านหลังนะครับว่ามีชื่ออยู่แล้วนะครับเราก็สามารถใส่ตัวเลขหรือว่าใส่ชื่อเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อที่จะไม่ได้ไปซ้ำกับผู้ใช้งานคนอื่นนะครับ ทอง69ทีนี้ไม่ซ้ำแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนชื่อไปนะครับ กดเข้าเป็นช่างภาพ โต๊ะก็จะมีเป็น เนื้อหานะครับเนื้อหาที่เราต้องเอาไปสอบ นะครับเราก็อาจจะดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าข้อสอบค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะครับ ถ้าเรากดต่อไปนะครับเขาจะเริ่มให้เราไปสอบแล้วนะครับ คลิกที่ด้านล่างสุดนะครับหน้าถัดไป อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เขาจะสอบเรานะครับว่า อะไรยังไงบ้างนะครับ 3นะครับจะเป็นข้อสอบนะครับ ทีนี้เนี่ยรอบแรกเนี่ยผมจะให้ พวกเราทุกท่านนะครับ ลองทำเองดูก่อนนะครับวิธีทำเราก็แค่อ่านครับแล้วก็คลิก ว่าสิ่ง ที่เขาพูดมานั้นจริงหรือไม่จริงถูกหรือไม่ถูกนะครับควรจะทำยังไงนะครับ แต่ถ้าเราตอบผิดนะครับเขาจะมีกล่องข้อความขึ้นมาบอกว่า มันผิดนะ มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราผิดเยอะๆมันมีกล่องข้อความเด้งขึ้นมาเยอะขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะไม่ให้เราผ่านเราก็ไม่สามารถขายรูปได้นะครับ แต่ Bigstock ก็ให้เราทำใหม่ได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับทำจนกว่าจะผ่าน ข้อที่1นะครับ ว่าเราต้องเป็นช่างภาพ หรือศิลปิน ของภาพนะครับเราต้องเป็น ช่างภาพจริงหรือไม่นะครับจริง ฉันต้องยื่นหนังสือ อันนี้ไม่จริงนะครับลองกดดู ถ้ากดแล้วไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาแสดงว่าถูกหมดนะครับ การใช้ฟิลเตอร์ของ Photoshop หลายครั้งนะครับจะทำให้ภาพนั้นสวยงามและคมชัดจริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงอย่าหลอกกันนะครับ
ไม่หลอกครับ ยอม
ถ้าฉันถ่ายภาพเพื่อนนะครับฉันไม่จำเป็นต้องมีหนังสือลิขสิทธิ์
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกใช่ไหมครับจำเป็นต้องมีนะครับเพราะว่าภาพใดที่ติดลิขสิทธิ์เราจะไม่สามารถขายได้นะครับมีชื่อองค์กรมีคำว่า Facebook อยู่ในรูปอะไรพวกนี้ครับเราจะไม่สามารถขายได้การส่งภาพรถบรรทุก ไอ้เฟส X นะครับที่มองเห็นโลโก้
ผมก็อยากติดต่อสุดท้าย
อันนี้ต้องตอบอันสุดท้ายแน่นอนเพราะว่าต้องใช้ภาพเป็นข่าวเท่านั้นนะครับเป็นเจ้าของรถก็เอาภาพมาขายไม่ได้นะครับ ข้อที่ 6 ฉันสามารถส่งภาพที่ถ่ายโดยบุคคลอื่นได้ตราบเท่าที่ฉันเปลี่ยนแปลงมันถูกไหม
จริงจริงครับจริงครับไม่จริงจริง ไม่จริง
ไม่จริงนะครับ
ถ้าคุณตอบจริงบ้างจริง
ภาพของคนอื่นเนี่ยเราเอามาดัดแปลงนะครับเราส่งได้ไหมครับไม่ได้นะครับ ก็ยังเป็นภาพของคนอื่นอยู่ดี การอัปโหลดภาพที่ไม่ชัดเจนนะครับ มีการบีบอัด สามารถทำได้ไหมครับ ภาพไม่ชัดเจนส่งได้ไหมครับ
ได้
ส่งไม่ได้นะครับต้องได้เป็นภาพที่คมชัดเท่านั้นนะครับ
ภาพแบบ
ตอบอะไรครับ
เออนี่เหรอ
ตอบไม่ครับ
ไม่จริง
ไม่จริงเพราะภาพเราต้องคมชัดนะครับภาพถ่ายเนี่ยต้องคมชัดนะครับมีน้อยที่เยอะที่สุดนะครับ มีน้อยให้น้อยที่สุดนะครับพยายามอย่าให้มีน้อยเกิดขึ้นในภาพก็จะผ่าน ภาพที่ไม่มีสีสันสดใส ไร้ชีวิตชีวา จะถูกปฏิเสธจริงไหมครับ
จริงครับ
จริงเหรอครับ จะถูกปฏิเสธนะครับ ภาพจืดๆนะครับ เราอาจจะจำไว้นะครับเผื่อเราจะไปสมัครอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับเพราะว่า เราจะสมัครครั้งไหนก็ตามสมัครให้ใครก็ตามจะเป็นข้อเรียงแบบนี้หมดเลยนะครับ ภาพที่มีคุณภาพระดับ snapshot จะไม่รับอนุญาตจริงไหมครับ
จริง
snapshot
จริง
จริงนะครับ snapshot คือการที่เราถ่ายภาพทั่วไปนะครับยกกล้องขึ้นมาปุ๊บก็กดเขาเรียกว่า snapshot ภาพถ่ายเกี่ยวกับแนวความคิดเป็นภาพที่ดี จริงนะครับ ความคิดที่ดี เราควรจะรีทัชภาพเล็กน้อย ทำให้สะดุดตายิ่งขึ้นอันนี้จริงนะครับเราสามารถ รีทัชเล็กน้อยได้นะครับแต่ไม่เยอะนะครับ12ภาพที่สามารถมองเห็นได้ง่ายคมชัดนะครับ มีโอกาสอนุมัติอย่างรวดเร็วนะครับจริง ภาพถ่ายของบ้านเรือนนะครับ อันนี้นี่ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย จะตอบว่าจริงตลอดนะครับแต่เขาให้เลือกคำตอบว่าไม่จริง ก็งงเหมือนกัน ภาพถ่าย ที่ถูกถ่ายไว้ที่ปารีสนะครับเราก็ควรจะใส่คำว่าปารีสเข้าไปเป็น keyword นะครับคำว่าฝรั่งเศสเข้าไปนะครับ แต่นี่ทำไมเขาตอบไม่ถูกต้องก็ไม่รู้นะครับข้อนี้ก็ยังสงสัยอยู่ ข้อที่14ขึ้นอยู่กับฉันนะครับขึ้นอยู่กับฉันที่จะป้อนคำสำคัญนะครับเป็นจำนวนมาก ทำให้ภาพของฉันถูกปฏิเสธจริงไหมครับ
จริงครับ
เมื่อใดก็ตาม ที่ทำให้ฉันควรส่งหนังสือลิขสิทธิ์เผยแพร่นางแบบไปพร้อมกับภาพถ่ายนะครับ จริงแน่นอน ทีนี้ถูกหมด ถ้าไม่มีกล่องข้อความเด้งขึ้นมาถูกหมดแสดงว่าเราผ่านชัวร์ๆนะครับก็กดคำว่าทำแบบทดสอบ ปุ๊บ เมนูตัวนี้จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นเมนูคำว่า อัปโหลดขึ้นมาตรงนี้ แสดงว่าเราสามารถ อัปโหลดได้ แล้วตอนนี้ ทีนี้นะครับ เราก็จะไปคลิกที่คำว่าอัปโหลด เราจะเอาภาพเข้าไปในเว็บขายกันจริงๆแล้วนะครับ อัปโหลดที่เมนูข้างบนก็ได้นะครับตรงชื่อของเราแล้วก็อัปโหลดใหม่อัปโหลด ทีนี้เราก็คลิกได้เลยนะครับที่คำว่าเริ่มต้นการ เริ่มต้นอัปโหลด คลิกปุ๊บนะครับเราก็ต้อง ยอมรับข้อตกลงนะครับ ของเขาพวกนี้นะครับ
หมดแล้ว
เราอาจจะอ่านก่อนนะครับถ้าอันไหนเราไม่ยอมรับนะครับเราก็อาจจะไม่คลิกนะครับแต่เว็บก็อาจจะไม่ให้เราสมัครนะครับ อนุญาตให้ ภาพของฉันนำเสนอเป็นภาพฟรีประจำสัปดาห์อันนี้ไม่ติ๊กแน่นอนนะครับ
แต่เราติดไปแล้ว
<laughs> ก็คือว่าจะเอาภาพของเราไปเป็นภาพฟรีประจำสัปดาห์ของเว็บ
ไม่ให้
อันนี้ไม่ให้นะครับเราหวง
ไม่เป็นไร
ก็กดยอมรับไปทีนี้เอาแล้วครับเราจะอัพแล้ว เราก็ไปที่ browse นะครับ แล้วเราก็ไปเลือก เป็นไฟล์ปฏิทินก่อนก็ได้ครับที่เราทำไปเมื่อวันแรก อันดับแรกคือไฟล์ AI นะครับ AI เอา AI เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ไม่มี
เข้าไป AI ก่อนใช่ไหมครับ
เอา AI ก่อนนะครับ พอกด เลือก AI เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีให้เราส่งไฟล์เป็นไฟล์ JPEG อีกทีนึง ก็คือเราต้องส่งทั้ง AI ทั้ง JPEG นะครับ ไฟล์ JPEG เนี้ยจะเอาไว้ preview นะครับแสดงให้เห็นว่ารูปของเราเนี่ยเป็นรูปนี้นะครับ ถ้าใครอยากโหลดก็มาโหลดเป็นไฟล์ AI ไปนะครับ ถ้าเขาไม่ให้ JPEG ขึ้นใช่ไหม เราก็ต้องไปเซฟ เข้าไปเปิด AI ของเราแล้วก็เซฟไฟล์ JPEG ให้มันเป็นขนาดที่ใหญ่สุด คือว่าถ้าเราไม่เอารูป JPEG มาให้ด้วยเนี่ย เว็บเขาก็จะไม่มีรูปอะไรไปแสดงให้กับ ผู้ซื้อนะครับดู เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราก็ควรจะมีทั้ง JPEG แล้วก็ ตัว AI นะครับ ถ้าตัวไฟล์รูปของเรา มีขนาดที่เล็กเนี่ย ตัวเว็บเขาก็จะไม่รับนะครับ ตอนที่เราเซฟก็ต้องไปเซฟ ให้มัน ขนาดที่ใหญ่หน่อย อันนี้ที่ขึ้นตัวนี้ก็คือว่า ไฟล์ ภาพ JPEG ที่เราแนบไปกับ AI มีขนาดที่เล็กจนเกินไปนะครับ ทีนี้เราก็ต้องกลับมาที่โปรแกรมนะครับ เราก็ต้องเปิดไฟล์งานของเราขึ้นมาใหม่ งานที่เราจะส่งแล้วเขาฟ้องว่า ภาพ เล็กจนเกินไปใช่ไหมครับ อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างอันนี้แล้วกัน อันนี้คือไฟล์งานของผมใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะ เซฟเข้าใหม่นะครับ Export ไป เป็น JPG นะครับ แล้วก็กด Export ทีนี้ก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ ตอนนี้ นะครับ ให้เราปรับที่ quality ตัวนี้นะครับ ความละเอียดของเขาเนี่ย ใส่ไปให้สุดเลย หรืออาจจะ 9 หรืออาจจะ 8 นะครับ ตัวนี้ resolution นะครับ ถ้าเราเพิ่มตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะใหญ่ขึ้น นะครับ ตอนนี้ผมปรับให้สุดทุกอย่างนะครับ JPEG option ใช่ไหมครับ ก็กดโอเค และเขาก็จะเซฟเป็นไฟล์ JPEG ที่มีความละเอียดสูงให้เรานะครับ ได้มาละตัวนี้ อันนี้คือไฟล์ JPEG ที่มีความละเอียดสูงนะครับ เตรียมก่อนก็ได้เตรียมก่อนมี JPEG 1 อัน มี AI 1 อันคู่กันนะครับ AI กับ JPEG คู่กัน อีกรอบเอา เปิดไฟล์งานขึ้นมานะครับตอนที่เราเซฟเนี่ยมันจะมีเมนูเด้งขึ้นมาอยู่แล้วแหละนะครับ เราก็กดที่ไฟล์ ปกติแล้วเราเซฟก็คือ Save As ใช่ไหมครับแล้วก็ AI ตั้งชื่องานแล้วกดเซฟ แต่ถ้าจะเป็น JPEG เป็นไฟล์ภาพนะครับ เราจะไปที่ Save As ไม่ได้นะครับ Save As เนี่ยเราจะเซฟพวก AI นะครับพวก PDF นะครับ แต่ให้เป็นไฟล์ภาพหรือว่าไฟล์ PNG ที่พื้นหลังโปร่งใสนะครับต้องมาที่เมนู Export ส่งออกนะครับ Export เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเลือก เป็น JPEG เสร็จแล้วก็ กด Export ทีนี้พอกดปุ๊บมันก็จะเด้งเมนูนี้ขึ้นมานะครับพอขึ้นเมนูนี้ปุ๊บเราก็ปรับไปที่ Resolution นะครับให้มันเยอะหน่อย นะครับปรับ Quality ให้มันเยอะหน่อย อาจจะปรับจน Maximum เลยก็ได้นะครับให้มันเต็มเหยียบเต็ม อัตรากำลังนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ทีนี้เราก็ไปใส่ได้เลยนะครับ ทีนี้ของผมมาแล้วนะครับ ได้เตรียมไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปที่อัปโหลดใช่ไหมครับทีนี้เราก็มาที่ browse
ปกติ 1,900 200
คลิกปุ๊บเราก็จะไปเลือก นะครับที่ อยู่ของไฟล์ของเรา AI ก่อนนะฮะอันดับแรกเลือก AI ปุ๊บก็กด Open นะครับทีนี้ ถ้ามันขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับนามสกุลไฟล์ที่ตรวจพบอัตโนมัติ AI แสดงว่าไปละ กด เวอร์ชัน JPEG คุณภาพสูงนะครับวงเล็บไม่บังคับแต่ที่จริงแล้วต้องเอาไปด้วยนะครับเพราะมันจะไม่มีไฟล์ preview งานของเรานะครับจำเป็นนะครับไม่บังคับแต่ก็จะให้นะครับ ก็ไปคลิกเลือกไฟล์ JPEG คุณภาพสูงที่เรา Export มาจาก Erase เมื่อกี้นะครับกด Open อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ลองไปอัปโหลดดูนะครับน่าจะได้แล้วเพราะว่า ไฟล์ใหญ่สุดละ ตอนนี้ฟ้องอีกแล้วนะครับว่า ไฟล์ขนาด นะครับ ไม่พออีกแล้ว เราก็ต้องหา อันที่มันพอนะครับ ก็คือต้อง ตอนที่เราตั้งค่านะครับตอนไอ้ไฟล์ตัวนี้ของผมมันเป็นขนาดเล็กนะครับแต่ที่เราทำปฏิทินนั้นเราตั้งค่าไว้แล้วนะครับที่พันเท่าไหร่ 1,280ใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยถ้ามันเป็น JPEG ปุ๊บนะครับมันก็จะ ความละเอียดก็จะสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะหาไฟล์ที่ได้ชัวร์ๆมาทำให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราไฟล์ AI กับไฟล์ JPEG ของเราเนี่ยเข้ากันแล้วนะครับมันก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับคำว่า ข้อมูลไม่สมบูรณ์ด้านล่าง เพราะเราจะไม่ได้ใส่ keyword ตรงนี้นะครับเวลาคนที่เขามาโหลด ภาพของเรานะครับเขาก็จะพิมพ์ search หาใช่ไหมครับสมมติว่าเขาอยากได้ ปฏิทินใช่ไหมเขาจะพิมพ์คำว่า calendar calendar อย่างเงี้ยนะครับเขาจะพิมพ์มาปุ๊บ มันก็จะเจอรูปภาพของพวกเรานะครับทีนี้เราก็จะคลิกเลือกที่รูป นะครับให้มันเป็นสีฟ้านะครับหนึ่งอันสีฟ้ารอบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่แก้ไขภาพที่เลือกด้านบนสีน้ำเงินนะครับมันจะชัดมาก พอคลิกแล้วปุ๊บเห็นไหมครับมันจะมีคำอธิบาย คำสำคัญนะครับคำอธิบายเนี่ย ต้องพิมพ์ให้มัน ยาวหน่อยนะครับแล้วก็ควรจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างภาพนี้นะครับ เราก็จะอธิบายว่าเป็น Thai Buddha wallpaper นะครับ with white and black color อะไรประมาณนี้ครับก็คือเป็นคำอธิบายภาพของเรานะครับถ้าในปฏิทินก็อาจจะพิมพ์คำว่า calendar ใช่ไหมครับ with ใส่พิมพ์ชื่อสีเข้าไปนะครับงานของเรามีสีอะไร เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องพิมพ์อธิบายเข้าไปนะครับ ถ้าเราตอนนี้เนี่ยถ้าเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หมวดหมู่นะครับแล้วก็คลิกเลือกเสร็จแล้วก็ บันทึกแล้วก็ส่งทีนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับเพราะเราก็เอาไปทำต่อที่บ้านนะครับเพราะว่าวันนี้นักเรียนติดภารกิจใช่ไหมครับตอนนี้ก็ล่วงเลยมา ค่อนข้างที่จะนานนะครับก็อนุญาตให้พวกเราไป เข้าค่ายต่อได้นะครับ อันนี้ของผมนะครับพอเราพิมพ์ข้อความอธิบายเนี่ยเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็น เครื่องหมายถูก สีเขียวด้านหลังนะครับ ส่วน คำสำคัญนะครับก็คือคำที่คนจะพิมพ์เข้ามาหาเราใช่ไหมครับอันดับแรกในภาพนี้เป็นภาพ
ไปบอกให้หมดช้างศึก
wallpaper ใช่ไหมครับเราก็ต้องพิมพ์คำว่า wallpaper เข้าไปนะครับเป็นภาพ
วาดให้ไมกี้ ไม่ได้ชอบนะวาด
พระพุทธรูปเป็นภาพพระใช่ไหมครับก็อาจจะพิมพ์คำว่า
ก็ยัง
พุทธาเข้าไปนะครับอย่างนี้ พิมพ์คำว่าไทยเข้าไป เอาอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะครับ ตัวข้างล่างนี้เราต้องใส่ประมาณ7คำนะครับ เราใส่ครบนะครับมันก็จะขึ้น เขียวทั้งหมด